สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นวลวรรณนะคะ เดี๋ยววันนี้มาให้เคล็ดลับภาษีดีๆสำหรับทุกคนในการที่จะประหยัดภาษีนะคะ เอาเรื่องอะไรกันดีจ้าอยากรู้เรื่องอะไร อ่า อาจารย์ว่าวันนี้เราเอาเรื่องของสินค้าตัวอย่างดีกว่าไหมอืม เพราะว่าเจอเคสนี้กันเยอะนะคะ สินค้าตัวอย่าง เพราะบางคนก็เข้าใจว่า ในเมื่อมันเป็นสินค้าตัวอย่างอ่ะ ให้ใช้อ่ะ มันไม่น่าจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหม เพราะเราไม่ได้ไปรับเงินอ่ะ เราให้เป็นตัวอย่างไปทดลองใช้ ถูกไหมคะ แต่เรื่องจริงไม่ใช่นะคะ คุณขา คุณใช้คำว่าสินค้าตัวอย่าง คุณก็ยังมีหน้าที่นะคะ ที่จะต้องคิดเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ คือมันมีข้อกฎหมายเอาระบุไว้นะคะ แต่เราจะแยกประเภทก่อนนะคะว่า สินค้าตัวอย่างของคุณนะคะ ที่ให้ไปทดลองใช้ตรงนั้นอะเป็นสินค้าประเภทไหนก็คือแยกกันเป็นสองประเภท ก็คือสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปกับสินค้าที่ใช้แล้วยังคงอยู่ อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเคสสมมุติว่าคุณขายโทรศัพท์มือถืออ่าแล้วก็ให้เขาไปทดลองใช้ดูก่อนว่าดีหรือเปล่าพอถึงเวลาพอเขาทดลองใช้เสร็จตรงนั้นเขาเอากลับมาหาคุณแล้วกลับมาคืนอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเสียถ้าเป็นเคสอย่างนั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้ากรณีที่ว่าสินค้าที่คุณให้ไปเป็นตัวอย่างในการทดลองใช้กับลูกค้าอาจจะเป็นอะไรดีนะ อืม <laughs> เครื่องสำอางเครื่องสำอางก็ได้เนาะแต่พอเครื่องสำอางแล้วเป็นไงพอใช้แล้วก็หมดไปอย่างนี้ใช่ไหมตรงนั้นเราคิดว่าเราเป็นสินค้าตัวอย่างนี่ เราไม่ก็ไม่ได้ไปเก็บเงินเขานะ มันก็ไม่น่าจะต้องมานั่งคิดภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรค่ะ แต่ตรงนั้นนะคะ เราคิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แล้วทำยังไงต่อล่ะคะอาจารย์ว่าหนูอยากจะประหยัดอ่ะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ในข้อกฎหมายค่ะ เขาเขียนใช้คำว่าสินค้าตัวอย่างถูกนะคะ เราก็เปลี่ยนสิคะ คุณแค่เปลี่ยนคำพูด คุณก็ประหยัดเงินไปเยอะแล้วค่ะ เอาคำไหนดี คำที่มูลค่าร้อยล้านพันล้านนะคะ คุณสามารถเอาไปใช้เซฟเงินได้เยอะเลยค่ะ อาจารย์บอกได้เลย คุณเปลี่ยนจากคำว่าสินค้าตัวอย่างเป็นคำอะไร อยากรู้ <laughs> แกล้งแกล้งโอเคค่ะ อ่ะเดี๋ยวบอกแล้ว เปลี่ยนจากสินค้าตัวอย่างนะคะ ใช้คำว่าของแถมค่ะ ของแถมนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณเปลี่ยนจากคำว่าสินค้าตัวอย่าง เป็นคำว่าของแถม คำนี้ช่วยคุณได้ คุณสามารถประหยัดเงินได้มหาศาลนะคะ อาจารย์บอกได้เลยนะคะ ว่ามหาศาล ช่วยได้จริงๆ เพราะว่าบางทีค่ะ มูลค่าของที่คุณคือมีนะคะ ที่แบบว่าเราคิดว่าเขาให้สินค้าตัวอย่างไป เขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องมาเสียภาษีแต่ที่ไหนได้นะคะ มันเยอะนะคะ คุณมูลค่าของคุณที่คุณจ่ายไปแล้วสุดท้าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณคะ แต่คุณเปลี่ยนคำแค่นั้นนะคะ ให้ของแถม แต่ของแถมนี้นะคะ มูลค่าของมันนะคะ มันก็จะไม่ได้มากกว่าสินค้าที่คุณขายนะ นี่คือสิ่งประเด็นที่สำคัญนะคะ คือเอาไปใช้ให้มันถูกค่ะ มันก็จะช่วยคุณ save ได้เยอะ แค่เปลี่ยนคำพูดชีวิตเปลี่ยนนะคะ เงินในกระเป๋าก็เยอะขึ้นค่ะ <laughs> โอเคค่ะ อาจารย์ให้เคล็ดลับดีๆวันนี้นะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถ inbox มาได้นะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และเดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์ก็มาให้เคล็ดลับดีๆนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตาม ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่คุณรัก กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคุณได้รับประโยชน์เหมือนคุณนะคะ เพราะภาษีจำเป็นสำหรับทุกคน แล้วสิ่งที่อาจารย์ให้อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินให้คุณได้มหาศาล ถ้าคุณรู้จักเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์อะค่ะนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถช่วยคุณประหยัดภาษีได้มากๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มันไม่ได้มีใครมานั่งบอกกับคุณอย่างนี้แล้วค่ะ กล้าบอกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ